ตลาดนัดทำเลทองเปลี่ยนต้นไม้ให้กลายเป็นเงินคลิปนี้มีคำตอบ บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะลงรายละเอียดในเรื่องของทำเลทองของตลาดนัดที่บ้านสวนน่ะได้ขายต้นไม้มาแล้วเกือบ15 ปีเนาะ15 ปีผ่านมานั้นน่ะพี่จิตรบอกเลยว่า ตลาดนัดนี่แหละที่ทำให้พี่จิตรมีรายละเอียดต่างๆมาแบ่งปันกับพี่น้องทุกคนในวันนี้นะคะซึ่งตลาดนัดก็จะมีข้อเด่นนะคะหรือความง่าย และก็เป็นเสน่ห์ของการขายตลาดนัดก็คือข้อที่1เลยก็คือเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นลุงป้าน้าอาที่เขาไม่ถนัดที่จะซื้อของหน้าร้านแล้วก็ไม่ถนัดที่จะทำออนไลน์ซื้อออนไลน์น่ะนั่นก็ยังเป็นกลุ่มใหญ่นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อเยอะแยะเลยนะคะอันนั้นก็คือกลุ่มที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นสามารถที่จะเปลี่ยนต้นไม้สวยๆของเราเป็นเงินได้เลยนะคะอันที่2ก็คือเป็นการง่ายต่อการตัดสินใจซื้อต้นไม้เราสวยลูกค้าเจอเห็นความสวยงามตัดสินใจก็ซื้อได้เลย ยื่นต้นไม้ให้เขาจ่ายเงินเรามาถือว่าจบเลยอันนี้คือความง่ายที่2นะคะอันที่3ก็คือเราสามารถดูแลลูกค้าได้ ในเมื่อเราไปขายเนาะเราก็รู้จักมีปฏิสัมพันธ์แล้วเราก็สามารถที่จะสอบถามเรื่องราวว่าต้นไม้เป็นยังไงยังดีอยู่ไหมถ้ามีปัญหาอะไรเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อธิบายวิธีการดูแลได้อย่างชัดเจนเนาะอันที่4ก็คือการขยายฐานลูกค้าเมื่อลูกค้าเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเรามาซื้อขายต้นไม้กับเราในแต่ละอาทิตย์หรือแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ชักจูงหรือบอกต่อได้มาเนี่ยที่บ้านมีนะอะไรนะก็สามารถที่จะดึงเข้ามาที่สวนได้เลยนะคะถ้ากรณีเรามีหน้าร้านหรือสวนเราเปิดรับนะคะ ข้อที่5อันนี้สำคัญเลยบ้านสวนตอนนี้กำลังมีความสุข ได้เพื่อนค่ะปฏิสัมพันธ์ระหว่างพ่อค้ากับคนซื้อเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่พี่จิตรตอนนี้กับสาเนี่ยก็จะมีความสุขในช่วงเวลาที่เราไปขายต้นไม้เนาะก็จะมีกัลยาณมิตรที่เราคุยกันเรื่องเดียวก็คือเรื่องต้นไม้เรื่องปัญหาของต้นไม้ มันก็จะเป็นความสุขร่วมกันนะคะสำหรับคนที่คิดว่าจะขายต้นไม้ใหม่ๆก็จะคิดว่าเฮ้ยแล้วไปยังไงซื้อจะไปขายยังไงแล้วจะต้องติดต่อใครอะไรเงี้ยก็เริ่มต้นที่ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายผ่านมาแล้วอะเนาะก็ไปถามเขาว่าถ้าเราจะติดต่อล็อกอะเราจะไปหาใครแล้วเราจะไปจองล็อกช่วงไหนเวลาไหนอันนั้นก็เป็นความ ไม่ยุ่งยากนะคะเราไปติดต่อได้เลยพี่น้องที่อยู่ตลาดนัดอ่ะพี่จิตเชื่อว่าทุกคนยินดีความยุ่งยากก็คือข้อที่1เอาต้นไม้ไปได้น้อยข้อที่2ก็คือโอกาสที่จะเสียหายมันเยอะต้นไม้ที่วางรวมอยู่ตรงนี้นะคะที่กองอยู่ตรงนี้เราจะขึ้นรถได้ก็ต่อเมื่อเราห่อจนเสร็จเนาะ ห่อเสร็จแล้วเราถึงจะขึ้นไปเรียงในรถจะใช้เวลานะคะแต่ว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอทำจนเป็นความเคยชินแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะอันนี้อาจจะเป็นยุ่งยากสำหรับเพื่อน ที่ เริ่มที่จะขายนะคะ แต่ว่าสักระยะหนึ่งก็จะเป็นความเคยชินเนาะทีนี้พี่จิตก็จะฝากไว้เท่านี้ค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันมาสำหรับพี่น้องนะคะ ที่ปลูกต้นไม้แล้วอยากมีรายได้นะคะเพราะพี่จิตทำสำเร็จแล้วนะคะพี่จิตสามารถที่จะ มีอิสระทางด้านการเงินได้ด้วยงานประจำกับต้นไม้นี่แหละ ก็เลยอยากจะแบ่งปันมานะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปที่บ้านสวนสุขได้ทำนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งปันได้ด้วยการแชร์ออกไปให้เพื่อนๆที่เรามีความปรารถนาดีกับเขาได้เห็นนะคะเผื่อจะได้เป็น ไอเดียสำหรับการหารายได้ที่ไม่ยากก็อาจจะเป็นการปลูกต้นไม้แล้วก็ไปขายนะคะ คลิปนี้บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ